มาครับเริ่มใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วครับผมครับทีเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงอะไรครับช่วงบางคนก็ซื้อเก็บไม่นานครับผมครับบางคนก็ไม่ได้ใช้เลยครับทีนี้จะใช้ทำยังไงครับต้องให้บริษัทเช็คครับผมครับเมื่อวานนี้เอามาชุดหนึ่งครับทั้งหนูทั้งสายกัดกัดสายสไลด์ mix อะเลื่อนไม่ขึ้นครับฝุ่นมันเยอะครับผมครับมากอย่างชุดเนี้ยลูกค้าที่บ้าน ก็มีน่าจะเป็นชุดสี่คูณสี่ครับผม power ก็ เป็นตัวดีทั้งหมดเก้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สองทั้งหมดครับพร้อมด้วย cross ดิจิตอลปลั๊กไฟตัวใหญ่ครับผมครับถือว่าอุปกรณ์หลายอย่างมากวันนี้ก็ สงสัยก็เลยไม้บริษัทเป็นอะไรนะพ่ออาการเป็นอะไรครับเอามาเช็ค
เสียงเบสมันออกเสียงคนร้องครับ
เสียงออกเสียงเบสเสียงร้องได้ทำ cross ใหม่ไหมตัด cross ใหม่ไหมครับ
ยังเลยไม่ยังไม่ได้ตัดแล้วมันก็ออกเลยไม่ซิบซิบนะครับ มันออกกาก
แสแลบอกากเออก็เป็นโจทย์ที่หนักพอสมควร อันนี้เล่นกี่ทางครับสองทางเนาะ
สองทางครับ
อันนี้ตามจริงเป็นแหลมตองแปดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเจ้าเปลี่ยนแหลมใหม่เป็นเป็นเจ็ดห้าศูนย์
ใช่ครับ
NETWORK ก็ใส่ใหม่เอาเรามาลองกันว่าเป็นยังไงครับอาการที่ลูกค้าบอกมาครับแล้วก็ คือง่ายก็ที่ต้นเหตุมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วง่ายๆเพราะตู้ตู้ตามจริงไปแหลมอีกตัวหนึ่งแล้วลูกค้าให้โมใส่ตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน NETWORK ใหม่ด้วยทำให้ระยะที่เราใส่มาดอกชนกันอ่ะความถี่ตัดกันในตู้น่ะมันหายไปทีนี้ต้นเหตุแก้ไม่ได้ครับปลายเหตุเราก็ต้องนี่จากการที่ cross ดิจิตอลความถี่ไหนได้ขึ้นมันลงความความถี่มันเกินเราก็ดึงมันลงนะครับผมครับไปมาเราชมกันว่าเราจะแก้ปัญหาเป็นยังไงครับผมครับครับตอนนี้ก็เจอปัญหาแล้วครับผมว่า cross มีการตั้งโปรแกรมใหม่ครับเราต้องมาดูข้างในก่อนว่ามีการสับเปลี่ยนความถี่อะไรบ้างครับผมครับอาจเบสการแรงสับกันหรือตัดความถี่เลยไปเลยมามานะครับเราต้องเอาคอมมาเปิดดูข้างในว่ามันเป็นยังไงอยู่ข้างในครับผมครับนี่แหละ cross ดิจิตอล ข้อดีคือมันสามารถล็อกความถี่ได้ข้อเสียคือถ้าเราไปกดอะไรมั่วหรือโปรแกรมผิดเนี่ย มันจะใช้คอมเป็นตัวตั้งครับทำหน้านี้ก็ได้แต่มันก็ปวดหัวแน่นอนครับ
เอกสาวสักวัน พ่อได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกซาวด์อยากมีเครื่องเสียงเอกซาวด์อยากไปเป็นหมู่เอกซาวด์อยากสิไปชัยภูมิไอ้สิเฮ็ดให้มันได้ถึงมันสิยังห่างไกลสร้างรถแห่คันบักใหญ่ความฝันอ้ายคือเอกซาวด์